ทรัพย์เอาชั่วโมง อีกบานหนึ่งนั่นขึ้นเอาเหรียญเอาทรัพย์พี่น้องนี่ เอาทรัพย์เอาเหรียญ พี่น้องมาเบิ่งทางพี้ เบิ่งคนละทาง โทรศัพท์สองเคียงเบิ่งคนละทาง พี่น้องไปบ่นะ สวัสดีค่ะ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ต้องอัพให้แหน่เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดไลค์รัวๆ นะ โอ้ย คือมาฮ้อนคักแท้เนาะพี่น้อง พี่น้องข่อยเอ้ย จะมาฮ้อนคักแท้ ไปตื่มอันนี้เจ้าของ สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง มาเป็นกำลังแรงใจให้ก็ได้ ทุกข์บ่มีมาต้อง ใบตองกุงขูยาว คือเพิ่นว่า เฮ้ย เมื่อยแท้เนาะ มาฮ้อนแท้เนาะนี่ ขออนุญาตเปิดพัดลมเด้อบัดนี้ ฮ้อนแฮงปานนี้ เหงื่อไหลไคย้อย ของแต่อาบน้ำมาก็ได้ เหงื่อไหลไคย้อยเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ ปะแป้งปานขี้เถ้า โอ้ย แป้งก็บ่เข้าหน้าเนาะ ปะแป้ง เอ้ย ยุง สวัสดีค่ะ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 6 ล้านดวงใจ <coughs> อ้าว กางเกงบ่แห้ง แต่คือยังจกลงไปตรงเปียกนะ แงะๆ อยู่หั่น มันไปน้อ แม่นคุณสายัณบ่น้อ คุณสายัณหรือไปน้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อ พี่น้อง อ่านชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง 4 ล้านดวงใจ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย อากาศคือจั่งมาฮ้อนแท้ ทางอันภาคเหนือก็น้ำท่วมปอดๆ อยู่ กรุงเทพฯก็จั่งค่อยฮ้อนว่าซั่น เขาว่าน้ำมาฮอดอันอิหยังอะ เขาเอิ้นบางบานหรืออิหยังอะ ทางอันบางบานนี่สุพรรณบุรี เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวพี่น้องเอ้ย หม่องใดน้ำเคยเที่ยวก็เที่ยวมาแต่หม่องเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำก็ได้ บัดนี้เราต้องวางอันใหม่เนาะ ให้อวยทางน้ำไปทางใหม่จั่งค่อยพอนั่น หม่องใดน้ำไหลมาหลายๆ หันหม่องอื่นพุ้น ปลูกเฮือนไปทางอื่น ทางหม่องนั้น เฮาบ่ตันทางน้ำมันก็สิได้ ปลูกเฮือนบ่ตันทางน้ำมันก็สิได้ ปล่อยให้เขาไหลไปตึบๆ โลด โอ้ย ในโลกจอกหลอกฟ้านี่จักสิไหลไปทางไหนเนาะพี่น้องเนาะ ในโลกเฮานี่จักสิไหลไปทางไหน